เพราะใจมันห้ามไม่ไหว เสียงฝนโปรยบางเบาตอนเย็นทำให้หอพักเก่าๆข้างมหาวิทยาลัยดูเย็นชื้นไปทั้งตึก ห้องหมายเลขสามศูนย์เจ็ดมีแค่ไฟสลัวๆส่องลอดออกมาบอกว่ามีคนอยู่ ภูมิถอดรองเท้าแตะโยนไว้ข้างประตูก่อนจะทิ้งตัวลงบนพื้นไม้เย็นเฉียบข้างๆกับโซฟาสายตาเหลือบมองชบาที่นั่งขัดสมาธิอยู่ตรงโต๊ะญี่ปุ่นตัวเล็ก หน้าเธอก้มลงไปกับชีตเรียนสายเส้นผมปลิวปิดแก้มบางเบาข้างหนึ่ง อ่านอะไรวะภูมิถามเสียงเบา ชบาเงยหน้าขึ้นมายิ้มให้รอยยิ้มนั้นอบอุ่นกว่าทุกครั้งที่ภูมิจำได้เธอเหมือนดอกไม้ชื้นฝนที่สดใสอยู่เสมอ วิชาไทยน่ะ บ่นว่าอ่านไม่ทันพรุ่งนี้สอบน่ะ เธอเบะปากนิดๆพลางหัวเราะแผ่วเบาภูมิหัวเราะในลำคอนั่งมองเธอเงียบๆทั้งๆที่ใจมันวิ่งพล่านชบาเป็นแฟนของไทยเพื่อนสนิทของเขาและตอนนี้ไทยไม่อยู่ไปซ้อมดนตรีกว่าจะกลับก็ดึกดื่นมันไม่ควรเลยภูมิเตือนตัวเองซ้ำๆแต่ทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้เธอแบบนี้หัวใจมันก็ดื้อดึง ภูมิช่วยติวให้หน่อยดิชบาเรียกเขาเสียงหวานยื่นชีตมาให้ชายหนุ่มยิ้มเจือนหยิบชีตขึ้นมาดูพลางนั่งขยับเข้าไปใกล้เธอมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวกลิ่นแชมพูจากเส้นผมของเธอลอยอ่อนๆมาทำร้ายหัวใจของเขาอีกครั้ง ติวกันไปหัวเราะกันไปชบาบ่นหิวภูมิก็เลยเดินไปเปิดตู้เย็นหาอะไรให้เธอทานทุกอย่างมันธรรมดาแต่มันก็ไม่ธรรมดาสำหรับคนที่กำลังแอบรัก ในค่ำคืนที่ฝนพรำหัวใจของภูมิเริ่มก่อไฟเงียบๆหลังจากคืนนั้นหอพักเล็กๆของพวกเขาก็ยังดำเนินไปในความเรียบง่ายเหมือนเดิมเพียงแต่ในใจของภูมินั้นไม่เหมือนเดิมอีกแล้วคืนนี้ไทยน่าจะกลับดึกอีกอะเขามีงานกลุ่มด้วยน่ะชบาบอกเสียงเบา ขณะที่ก้มเก็บจานชามที่กินข้าวด้วยกันเสร็จแล้วภูมิพยักหน้าพลางลุกไปช่วยเก็บด้วยไม่พูดอะไร เขาแค่ไม่อยากปล่อยให้เธออยู่คนเดียวไม่อยากให้เธอต้องเหงาทั้งห้องมีแค่เสียงน้ำจากก๊อกไหลเป็นระลอกกับเสียงหัวใจของภูมิที่เต้นไม่เป็นจังหวะเวลาที่มือของเขาเผลอชนมือของเธอเบาๆขอบใจนะภูมิอยู่ด้วยกันแบบนี้แล้วรู้สึกอุ่นใจดีชบาหันมายิ้มให้ภูมิยืนนิ่งกลืนคำพูดทั้งหมดที่อยากพูดลงคอเขาอยากจะบอกว่าเขายินดีอยู่ข้างเธอแบบนี้ตลอดไปอยากกอดเธออยากเป็นคนที่เธอพึ่งได้แต่เขาก็ทำได้แค่ยิ้มตอบ เพราะเขาเป็นแค่เพื่อนของแฟนเธอ คืนวันผ่านไปเรื่อยๆ ไทยเริ่มกลับห้องช้าขึ้น โทรศัพท์ที่เคยดังถี่ๆก็เงียบลง บางทีไทยก็ลืมนัด ลืมวันสำคัญที่เคยสัญญากันไว้ ชบายังคงรอด้วยรอยยิ้มเสมอ แต่ในดวงตานั้นภูมิเห็นความเหนื่อยล้าซ่อนอยู่ และในคืนหนึ่ง ชบานั่งเหม่อลอยอยู่ตรงระเบียงห้อง ข้างกายมีขวดโค้กที่เปิดแล้ววางอยู่ ภูมิมองภาพนั้นอยู่เงียบๆ ก่อนจะค่อยๆเดินไปนั่งข้างๆกับเธอ รอไทยเหรอ เขาถามเบาๆ ชบาพยักหน้า แต่รอยยิ้มที่ส่งให้ มันเศร้าเกินกว่าจะหลอกใครได้ ไม่ต้องรอก็ได้มั้ง ภูมิพูดออกมาโดยไม่ได้คิด เธอหันกลับมามองเขา ดวงตาคู่นั้นแดงก่ำด้วยหยดน้ำตาที่กั้นไว้ พูดอะไรอะ น้ำเสียงของเธอสั่นไหว ภูมิเม้มปากแน่น ใจอยากพูดแต่ก็กลัวเสียเธอไป สุดท้ายเขาก็แค่ยื่นมือออกไป ลูบศีรษะของเธอเบาๆ แบบที่เคยทำกับน้องสาวที่บ้าน อยู่ตรงนี้ก่อนนะ อย่าเหงาไปคนเดียวล่ะ เสียงของเขาเบาจนแทบเป็นกระซิบ ชบาหลับตาลงช้าๆ พิงหัวลงบนหัวไหล่ของเขา โดยไม่พูดอะไรเลย ในคืนนั้นระหว่างเสียงฝนโปรย และลมเย็นจากระเบียง หัวใจสองดวงที่เหงาต่างโอบกอดกัน โดยไม่ต้องใช้คำพูด ตั้งแต่คืนนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่ใช่ว่าชบาจะห่างจากไทยในทันที เธอยังคงเป็นแฟนที่ดีเหมือนเดิม แต่ไม่รู้ทำไม ทุกครั้งที่มีปัญหา ทุกครั้งที่เหงา ทุกครั้งที่ไม่รู้จะคุยกับใคร เธอกลับนึกถึงภูมิเป็นคนแรก ไม่ใช่ไทย วันนี้เลิกเรียนดึกน่ะ ชบาส่งข้อความไปหาภูมิ พร้อมกับแนบรูปตัวเองที่ยืนตากฝนอยู่หน้าตึกเรียน เขาตอบกลับแค่สั้นๆ รอเดี๋ยวนะ กำลังไป ไม่ถึงสิบห้านาที ร่มสีดำคันหนึ่งก็กางเหนือหัวของเธอ ทำไมไม่รอใต้ตึกวะ ภูมิเอ็ดเบาๆ ก่อนจะดันร่มให้บังตัวของชบาเกือบทั้งคน ตัวของเขาเองกลับเปียกไปครึ่งแขน ชบาเงยหน้าขึ้นมองเขา ใจมันไหววูบอย่างบอกไม่ถูก พอรู้ว่ายังไงพี่ก็มาน่ะ เธอเผลอพูดไปโดยไม่ทันคิด ภูมิชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะยิ้มมุมปากอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน รอยยิ้มแบบนั้นทำเอาหัวใจของชบาเต้นไม่เป็นจังหวะเหมือนกัน ตลอดเส้นทางกลับหอ พวกเขาเดินเคียงข้างกันภายใต้ร่มคันเดียวกัน ฝนตกโปรยปรายบางเบา ละอองน้ำเกาะตามเสื้อผ้าและผิวเนื้อจนรู้สึกหนาวสั่น พอมาถึงห้อง ชบาก็เผลอจามเบาๆ ไปอาบน้ำเดี๋ยวไม่สบายเอานะ ภูมิสั่งอย่างเอาใจใส่ พร้อมเดินไปหาผ้าขนหนูมาโยนใส่มือของเธอ ชบาหัวเราะ แล้วรีบเดินเข้าห้องน้ำไป ขณะที่เธอเปิดน้ำอุ่นไหลรินลงตัว ใจก็ยังไม่หยุดเต้นแรง เธอกำลังกลัวตัวเอง กลัวว่าสายตาอบอุ่นของภูมิ รอยยิ้มของเขา และมือที่ยื่นมาช่วยเธอในวันที่ไม่มีใคร จะทำให้หัวใจของเธอเริ่มเปลี่ยนไป เมื่ออาบน้ำเสร็จ เธอพันผ้าเช็ดตัวเดินออกมาอย่างลืมตัว เพราะคิดว่าในห้องมีแค่ตัวเองกับภูมิที่เหมือนพี่ชาย แต่พอเห็นสายตาที่ภูมิมองมา เธอก็รู้ทันทีว่าเขาไม่ใช่พี่ชายอีกต่อไป ภูมิสบสายตากับเธอชั่ววินาที แล้วรีบเบนสายตาหนีอย่างสุภาพ พร้อมกับถอดเสื้อกันฝนตัวเปียกออก เผยให้เห็นเสื้อยืดบางๆ ที่แนบกับแผ่นอกแน่นๆของเขา บรรยากาศในห้องที่เงียบงัน จนได้ยินเสียงลมหายใจของทั้งสองคน เอิม ฉันไปแต่งตัวก่อนนะ ชบาพูดเบาๆ รีบวิ่งหนีเข้าห้องนอน ปิดประตูแน่น หลังประตู เธอก้มหน้าลูบอกตัวเองที่สั่นระรัว หัวใจของเธอมันไม่ได้สั่นเพราะไทยอีกแล้ว มันสั่นเพราะภูมิ ช่วงนี้ชบากับภูมิแทบจะใช้ชีวิตด้วยกันเงียบๆ เหมือนโลกนี้มีแค่สองคน ส่วนไทยแทบไม่กลับหอพักเลย และเวลาที่อยู่ด้วยกันก็เอาแต่ก้มหน้ากดโทรศัพท์ เหมือนไม่มีตัวตนของชบาอยู่ ชบาเจ็บ แต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง เย็นวันหนึ่งชบานั่งทำรายงานอยู่ตรงโต๊ะเล็กๆ ข้างห้องนั่งเล่น ภูมิเดินมาวางแก้วโกโก้อุ่นๆ ข้างมือเธอ พักบ้างสิ เขาพูดสั้นๆ น้ำเสียงอ่อนโยน ผิดกับท่าทางแข็งๆของเขา ชบาเงยหน้าขึ้นมอง ยิ้มให้บางๆ ก่อนจะก้มหน้า ซ่อนน้ำตาเอาไว้ ขอบคุณนะ พี่ภูมิ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย ภูมิสังเกตได้ทันที เขาทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟาข้างๆ แล้วเอื้อมมือมาแตะไหล่ของเธอเบาๆ ร้องเถอะ ไม่เป็นไรหรอก เขากระซิบ เพียงคำนั้น ชบาก็กั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ เธอปล่อยให้หยดน้ำตาอุ่นๆ ไหลลงอาบแก้ม แล้วค่อยๆเอนตัวซบอกของเขาอย่างหมดแรง ภูมิโอบกอดเธอไว้แน่นๆ อย่างคนที่กลัวเธอ จะหายไปจากอ้อมแขนของเขา พี่ภูมิ ฉันเหนื่อย เธอกระซิบเสียงแผ่ว มือกำชายเสื้อของเขาแน่น รู้ เขาตอบเบาๆ เอียงหน้าซุกลงบนเส้นผมนุ่มของเธอ ไม่ต้องเก่งก็ได้ อยู่ตรงนี้ ฉันก็อยู่ตรงนี้ อ้อมแขนของภูมิ ทั้งอบอุ่น ทั้งปลอดภัย จนชบาไม่อยากลุกไปไหน เธอรู้แล้วว่าความสบายใจที่แท้จริง มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่กับไทย แต่เป็นกับคนที่โอบกอดเธออยู่ อย่างทนุถนอมในตอนนี้ หลังจากวันนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ ชบาเริ่มหัวเราะกับเรื่องเล็กๆที่ภูมิเล่า เริ่มรู้สึกว่าการรอคอยใครสักคนที่ไม่เห็นคุณค่ามันไม่จำเป็นอีกต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ไทยกลับมาหอพักแบบเมาเต็มที่ กลิ่นเหล้าฟุ้งกระจาย ชบากับภูมิที่กำลังนั่งดูซีรีส์กันอยู่ถึงกับตกใจ ไอ้ไทยเป็นบ้าอะไรเนี่ย ภูมิลุกขึ้นประคองเพื่อน แต่ไทยปัดมือของเขาออก ทำไม ทำไมพวกแกสองคนถึงอยู่ด้วยกันแบบนี้วะ ไทยตะโกนเสียงดัง ดวงตาขุ่นมัวไปด้วยความเมาและความโกรธ ชบาหน้าซีด เธอสั่นไปทั้งตัว แต่ภูมิก้าวเข้ามาขวางหน้าของเธอไว้ ไทย เอ็งเลิกพูดบ้าๆแบบนี้ แล้วก็ไปนอนได้แล้วนะ ภูมิพูดเสียงเย็น ฉันไม่โง่นะเว้ย เห็นหมดแล้ว แกชอบชบาใช่ไหมไอ้ภูมิ ห้องทั้งห้องเงียบสนิท ชบาก้มหน้างุด ไม่กล้าสบสายตากับใคร และภูมิ เขาก็ไม่ได้แก้ตัว เขาแค่พูดชัดเจน ใช่ ฉันชอบชบาน่ะ ชบาเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เป็นเพราะโล่งใจที่ไม่ต้องเก็บซ่อนความรู้สึกอีกต่อไป หลังจากคืนนั้นทุกอย่างเหมือนโลกหยุดหมุนไประยะหนึ่ง ไทยย้ายออกจากหอชั่วคราว อ้างว่าอยากไปอยู่กับเพื่อน เพื่อทบทวนอะไรบางอย่าง ทิ้งให้ห้องนี้มีแค่ชบากับภูมิสองคน คืนหนึ่ง ลมเย็นโชยผ่านหน้าต่าง เปิดแง้ม ภูมิกับชบานั่งเงียบๆอยู่บนดาดฟ้าหอพัก เก้าอี้ผ้าใบสองตัวตั้งห่างกันนิดหน่อย ท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดร้องเบาๆ หนาวไหม ภูมิถามเบาๆ ขณะส่งเสื้อกันหนาวให้ ชบารับมาสวมใส่พลางยิ้มบางๆ กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ติดตัวเสื้อของภูมิทำให้เธอใจเต้นแรง พวกเขานั่งเงียบกันอยู่พักหนึ่ง จนสุดท้ายภูมิถอนหายใจช้าๆ ชบา เขาเรียกเธอเสียงเบา เหมือนกลัวทำลายความสงบของค่ำคืนนี้ หืม เธอหันไปมองเขาดวงตาสะท้อนแสงจันทร์ระยิบระยับ ภูมิขยับเข้าไปใกล้นิดหนึ่ง จนระยะห่างแทบไม่เหลือ มือใหญ่หยาบเล็กน้อย เพราะทำงานจิปาถะ เอื้อมมากุมมือเล็กๆของเธอไว้ ขอโทษนะ ที่ทำให้ต้องเจ็บน่ะ เสียงของเขาแผ่วเหมือนสายลม แต่ฉันไม่อยากโกหกตัวเองอีกต่อไปแล้ว ชบากลืนน้ำลาย ฝ่ามือที่ถูกกุมไว้ร้อนเผา ฉันชอบเธอ ชบา ฉันชอบมาตั้งนานแล้ว ภูมิพูดชัดถ้อยชัดคำ ดวงตาของเขาจริงจัง จนชบาไม่กล้าหลบสายตา แต่เธอกับไทยเออไม่มีอีกแล้วล่ะ ชบาพูดแทรกเบาๆ น้ำเสียงมั่นคง มันจบไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ภูมิ กอดฉันวันนั้นน่ะ ภูมิยิ้มบางๆ ดวงตาฉายแววอ่อนโยน เขาก็ชับมือของเธอไว้แน่นขึ้น ก่อนจะถามเบาๆ เหมือนกลัวถูกปฏิเสธ งั้นให้โอกาสฉันได้ดูแลเธอแทนได้ไหมล่ะ ชบาเงียบไปครู่หนึ่ง เธอก้มหน้าซ่อนใบหน้าร้อนเผา ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ อืม น้ำเสียงของเธอสั่นด้วยความรู้สึกดีใจจนควบคุมไม่ได้ ภูมิหัวเราะในลำคออย่างโล่งใจ ก่อนจะยกมือเธอขึ้นมาแนบแก้มตัวเองเบาๆ สัมผัสแผ่วๆนั้นทำให้หัวใจของชบา มันพรั่งพรู และก่อนที่เธอจะได้ตั้งตัวริมฝีปากอุ่นๆของภูมิ ก็แตะลงบนหน้าผากของเธออย่างแผ่วเบา เป็นจูบแรกที่อบอุ่นและปลอดภัยที่สุดในชีวิตของชบา ไม่ต้องมีคำพูดใดๆ แค่การกระทำก็เพียงพอแล้ว คืนนี้ภายใต้แสงจันทร์และสายลมอ่อนๆ หัวใจสองดวงก็กำลังเริ่มต้นเดินทางด้วยกัน หลังจากคืนนั้นที่ภูมิกับชบาสารภาพรักกัน ชีวิตในหอพักของพวกเขาก็เปลี่ยนไปแบบน่าเอ็นดูสุดๆ เช้าในวันหยุดเสียงหัวเราะเบาๆดังลอดออกมาจากห้องครัวเล็กๆ ชบากำลังตั้งหน้าตั้งตาทอดไข่ดาว แต่ไม่รู้ทำไมไข่ถึงติดกระทะทุกใบ โอ๊ย ภูมิ ไข่ฉันเละอีกแล้วน่ะ ชบาโวยวายอย่างขัดใจ ภูมิที่ยืนพิงขอบประตูหัวเราะในลำคอ ก่อนจะเดินเข้าไปช่วย เขาสวมเสื้อยืดตัวโค้ง กางเกงวอร์มลำลอง ดูสบายๆ แต่หล่อชะมัด ในสายตาของชบา ไหน มานี่สิ ภูมิจับมือของเธออย่างนุ่มนวล พลางสอนทอดไข่ทีละขั้นตอน มือเขาใหญ่กว่ามือของเธอหลายเท่า สัมผัสอุ่นๆ ผ่านผิวหนังจนชบาใจเต้นตึกตัก สุดท้ายไข่ดาวใบที่สามก็ดูสวยเหมือนในร้านอาหาร เก่งแล้ว ภูมิชม พลางขยี้หัวของเธอเบาๆ ชบายิ้มจนตาหยี หัวใจพองโตเหมือนลูกโป่ง พวกเขานั่งกินอาหารเช้าด้วยกัน พูดคุยเรื่องเรียนบ้าง เรื่องไร้สาระบ้าง ชีวิตเรียบง่ายแต่มีความสุขเหลือเกิน จนกระทั่งวันนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งมาเคาะห้อง เธอเป็นเพื่อนร่วมคลาสกับภูมิ หน้าตาน่ารัก ผมยาวใส่ชุดนักศึกษาเนียบกริบ ขอโทษนะ ภูมิอยู่ไหม เสียงหวานๆนั้นเอ่ยถามเมื่อชบาเปิดประตู เอิมอยู่ค่ะ ชบาพยักหน้าก่อนจะหลบให้หญิงสาวเข้าไป ภูมิเดินออกมาจากห้องนั่งเล่น สายตาของเขาเหลือบมองชบาแวบหนึ่ง ก่อนจะหันไปคุยกับเพื่อนผู้หญิง งานกลุ่มน่ะ ฉันเอาไฟล์มาให้เธอ หญิงสาวส่งแฟลชไดรฟ์ให้พร้อมรอยยิ้มหวาน ขอบใจมากนะ ภูมิรับมาอย่างสุภาพ แต่ชบายืนกอดอก อยู่หลังประตูเงียบกริบ ดวงตาไหววูบด้วยความน้อยใจ หลังจากหญิงสาวคนนั้นกลับไปแล้ว ภูมิก็เดินมาหาเธอ ชบา เขาเรียกเบาๆ หืม ชบาทำเสียงนิ่งๆ พยายามไม่แสดงออก แต่หน้าของเธอบูด จนภูมิแทบกั้นขำไม่ไหว หึงเหรอเนี่ย ภูมิถามตรงๆ พร้อมเลื่อนหน้าเข้ามาใกล้ เปล่านี่ ชบาปฏิเสธเสียงสูง รีบเบือนหน้าหนี ภูมิหัวเราะเบาๆ ก่อนจะโอบเอวของเธอ ดึงเข้ามากอดแน่นๆ ไม่ต้องหึงหรอก เสียงทุ้มกระซิบข้างหู ฉันมีแค่เธอคนเดียว แล้วจะมีใครได้อีกล่ะ หัวใจชบาแทบละลาย เธอกัดปากแน่น พยายามไม่ยิ้ม แต่ก็ไม่สำเร็จ เธอยกมือทุบอกของเขาเบาๆอย่างเขินๆ รู้แล้วน่า ภูมิก็หัวเราะ ขยี้หัวของเธออีกครั้งอย่างน่าเอ็นดู แล้วแนบริมฝีปากลงบนหน้าผากของเธอเบาๆ รักนะยายขี้หึง ช่วงปลายเทอม มหาวิทยาลัยจัดค่ายทัศนศึกษาให้นักศึกษาปีสองไปต่างจังหวัดกันสองวันหนึ่งคืน บรรยากาศในรถบัสเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงเม้ากระจายไปทั่วคันรถ ชบานั่งติดหน้าต่าง ส่วนภูมินั่งข้างๆ เขาหลับไปตั้งแต่รถออกตัว ขณะที่เธอแอบหันไปมองเขาเป็นระยะ รู้สึกว่าภูมิหล่อมากเวลาที่เงียบๆแบบนี้ แต่พอถึงที่พัก เรื่องคาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น เพราะจำนวนนักศึกษากับห้องพักไม่เพียงพอ ทางอาจารย์ก็เลยประกาศให้บางคู่ต้องนอนรวมกัน แบบไม่มีทางเลือก และใช่ ชบากับภูมิต้องนอนห้องเดียวกัน โอ๊ย ตายแล้ว ชบากรีดร้องเบาๆในใจ ถึงจะรู้ว่าภูมิไม่ทำอะไรเกินเลยแน่ๆ แต่การนอนห้องเดียวกัน มันก็ทำใจเต้นแรงอยู่ดี พอตกค่ำหลังจบกิจกรรมแล้ว ทั้งสองคนกลับมาที่ห้องพัก ซึ่งมีแค่ฟูกบางๆ กับผ้าห่มคนละผืน ชบานั่งยุกยิกอยู่ปลายเตียง ส่วนภูมิยืนกอดอกพิงผนัง มองเธออย่างขำๆ อย่าทำหน้าเครียดขนาดนั้น ภูมิพูด ก็เขินนี่นา ชบาบ่นเบาๆ หน้าแดงก่ำ ภูมิเข้ามานั่งข้างๆ ยื่นขวดน้ำให้ ดื่มน้ำก่อนสิ เขาว่า ชบารับมา ดื่มอึกๆ ทั้งๆที่หน้าแดงจนเหมือนลูกมะเขือเทศ จู่ๆภูมิก็ทำเสียงกระแอมเบาๆ เหมือนมีเรื่องจะพูด คือว่าเอิ่ม เขาล้วงกระเป๋าหยิบซองอะไรบางอย่างออกมา ชบาก้มดู หน้าแทบไหม้ เป็นซองยาคุมแผงหนึ่ง ชะชะฉัน ฉันซื้อมาเผื่อน่ะ ภูมิรีบพูดอ้อมแอม ไม่ได้เอิ่ม หมายความว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นนะ แค่กันไว้ดีกว่าแก้นะ ชบาตาโต หน้าแดงเถือก หัวใจเต้น ทีๆ รัวๆ บ้า เธอร้องเบาๆ ทุบไหล่ของเขา ภูมิหัวเราะเบาๆ ก้มหน้าเกาท้ายทอยอย่างเขินๆ ไม่ค่อยเห็นภูมิหน้าแดงแบบนี้บ่อยครั้ง ชบาก็เลยใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม แค่เออเป็นห่วงไง ภูมิบ่นเบาๆ เธอเป็นคนสำคัญของฉันนะ จะไม่ให้ห่วงได้ยังไงกันล่ะ น้ำเสียงจริงใจของเขาทำให้ชบาใจอ่อนยวบ สุดท้ายเธอก็พยักหน้าเบาๆ ขอบคุณนะ คืนนั้นทั้งสองคนต่างนอนกันคนละฟูก หันหลังให้กัน แต่หัวใจกลับเต้นไม่เป็นจังหวะ และแม้จะไม่ได้มีอะไรเกินเลย แต่แค่ได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน มันก็เหมือนเป็นสัญญาเงียบๆว่าต่อไปนี้จะมีแค่เราเท่านั้น อากาศยามค่ำเย็นในค่ายชื้นๆ ด้วยไอหมอกภายในห้องเล็กๆ มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาของสองคนที่นอนอยู่คนละฟูก ชบาพลิกตัวเบาๆ พยายามข่มตาหลับ แต่กลับทำไม่ได้สักที หัวใจของเธอเต้นแรงไม่หยุด เธอลุกขึ้นนั่ง รวบผ้าห่มมากอดแน่น มองเงาของภูมิในความมืด เหมือนเขาก็รู้สึกตัวอยู่ ยังไม่นอนอีกเหรอ เสียงทุ้มต่ำกระซิบเบาๆ อืม นอนไม่หลับเลยอะ ชบาตอบเสียงเบา เหมือนกลัวใครได้ยิน ภูมิลุกขึ้นบ้าง เขาคลานเข้ามาใกล้ๆจนชบาต้องถอยหลังไปติดผนัง แสงไฟจากนอกหน้าต่างสาดเข้ามาผ้าผ้าเห็นใบหน้าของเขาชัดขึ้น ภูมิยื่นมือมาแตะแก้มของเธอเบาๆ กลัวเหรอ เขาถามเสียงแผ่ว ชบาส่ายหน้า หัวใจเต้นระส่ำ ฉันเอิ่ม ไม่ได้กลัวนาย เสียงของเธอสั่นนิดๆ แค่เขินน่ะ ภูมิจ้องตาของเธออยู่นาน ก่อนจะเอื้อมมือไปเปิดกระเป๋าใบเล็ก แล้วหยิบของบางอย่างออกมา เป็นซองถุงยางอนามัยที่เขาซื้อพกติดกระเป๋าไว้ อย่างที่เขาเคยบอก เขาชูซองเล็กๆนั้นขึ้นมานิดหน่อย ยิ้มคืนๆแบบไม่ค่อยกล้ามองหน้าเธอ แค่เตรียมไว้ไง ถ้ามันเลยเถิดจริงๆ อย่างน้อย ฉันก็อยากปกป้องเธอ ให้ดีที่สุดนะ เสียงของเขานุ่มนวลแต่แฝงความจริงจัง จนน้ำตาของชบาเกือบไหล มือเล็กๆของเธอเอื้อมไปแตะมือของเขาเบาๆ ก่อนพยักหน้าอย่างเชื่องช้า ฉันเอิ่ม ไว้ใจนาย เธอกระซิบ วินาทีนั้น เหมือนโลกทั้งใบเหลือแค่สองเรา ภูมิก้มหน้ามาหาเธอช้าๆ จนริมฝีปากสัมผัสกันเบาๆในความเงียบ จูบแรกที่อ่อนโยนนุ่มนวล เต็มไปด้วยความรู้สึกที่กักเก็บมานาน มือของเขาสั่นนิดๆ ขณะดึงซองเล็กๆนั่นมาเตรียมไว้ใกล้มือ ชบาหลับตาแน่น ปล่อยตัวเองให้อยู่ในอ้อมแขนของเขา และในช่วงเวลาที่ทุกอย่างกำลังจะเลยเถิด ภูมิก็หยิบซองถุงยางขึ้นมา เปิดอย่างลนๆ แต่พยายามควบคุมตัวเองไม่ให้รีบร้อน ชบากระซิบขณะที่ซบหน้ากับไหล่ของเขา อืม เขาตอบเสียงพร่า ฉันใส่แล้วนะ คำพูดง่ายๆ แต่แฝงไปด้วยความห่วงใยมากมาย จนหัวใจของเธอสั่นไหวไม่หยุด ทั้งคู่สัมผัสกันอย่างอ่อนโยน ละมุนละไม เหมือนทุกอย่างกำลังหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้ความปลอดภัย และการให้เกียรติที่มีให้แก่กันอย่างที่สุด คืนนั้นไม่ใช่แค่ร่างกายที่ได้สัมผัสกัน แต่หัวใจของสองเราทั้งคู่ก็ผูกพันกันแนบแน่น โดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆ หลังจากทริปค่ายทัศนศึกษาจบลงแล้ว ภูมิ ชบา และไทยก็นั่งรถกลับมาที่หอกันตามปกติ แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ชบานั่งเบาะหลัง มือกำชายเสื้อของภูมิไว้แน่น เหมือนกลัวเขาจะหายไป ภูมิเองก็หันมายิ้มให้เธอเป็นระยะระยะ ด้วยสายตาอ่อนโยน จนหัวใจของเธอละลาย ส่วนไทยที่นั่งข้างๆคนขับ หรี่ตามองสองคนนั้นด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เฮ้อๆ เป็นแฟนกันแล้วไม่บอกเลยนะ ไทยแซวเบาๆ แต่ก็ไม่ได้โกรธอะไร เมื่อกลับถึงหอ ชบากำลังจะลากกระเป๋าเดินเข้าห้องตัวเอง แต่ภูมิกลับคว้าข้อมือของเธอไว้ ย้ายมาอยู่ห้องฉันไหมล่ะ เขาถามตรงๆดื้อๆ ชบาตกใจ หน้าแดงแป๊ด ทททำไมล่ะ ก็จะได้ไม่ต้องแอบคิดถึงทุกคืนไง ภูมิพูดพลางยิ้มเขินๆ มือยังไม่ยอมปล่อยข้อมือของเธอเลย ไทยเดินเข้ามาคล้องคอทั้งสองคนหัวเราะเบาๆ เออ อยู่ห้องเดียวกันไปเลย จะได้ไม่ต้องมาทำหน้าระห้อยใส่กันแบบนี้อีก ไทยว่าแล้วก็หิ้วกระเป๋าเดินเข้าห้องตัวเอง ปล่อยสองคนไว้ตามลำพัง ชบาก้มหน้างุดๆไม่กล้าสบตา แต่สุดท้ายก็พยักหน้าเบาๆ ก็ได้ เสียงของเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน ภูมิยิ้มกว้างเหมือนเด็กได้ของขวัญ รีบฉวยกระเป๋าของเธอ แล้วลากเข้าห้องตัวเองแทบไม่ทัน ห้องของภูมิมีกลิ่นสบู่อ่อนๆ และกลิ่นหอมจางๆ ที่ชบารู้ดีว่าเป็นกลิ่นของเขาเอง เขาวางกระเป๋าเธอลง แล้วหันมากอดเธอแน่น ขอบคุณนะที่เชื่อใจฉันน่ะ เสียงของเขาอุ่นจนชบาเกือบร้องไห้ อืม เธอตอบในลำคอ กอดเขาตอบแน่นเหมือนกัน ทั้งคู่ยืนกอดกันเงียบๆ นานหลายนาที ก่อนภูมิจะกระซิบข้างหูของเธอเบาๆ จากนี้ไปฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ชบาพยักหน้ากอดเขาแน่นขึ้นอีกครั้ง ไม่ต้องมีคำสัญญาหวือหวา ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร แค่เธอและเขาอยู่ข้างกันก็เพียงพอแล้ว และตลอดไป หลังจากที่ทั้งคู่ย้ายมาอยู่ห้องเดียวกัน อย่างมีความสุข ชีวิตในมหาลัยก็กลับสู่ความสงบ แต่ในหัวใจของชบากับภูมิ เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง วันหนึ่ง พอถึงช่วงปิดเทอม ภูมิก็ยิ้มกว้างออกมา เมื่อเขาหยิบกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆ มาเก็บของไปเที่ยวทะเลกันเถอะ เขาบอกอย่างตื่นเต้น ชบาเงยหน้าขึ้นมาจากการจัดของเล็กๆน้อยๆในห้อง แล้วถามด้วยความงง ทะเลเหรอ อ้าว แล้วจะไปไหนล่ะ ภูมิยิ้มอย่างมีเลสไนไปทะเลในฝันของเธอไง แล้วเขาก็หยิบมือถือขึ้นมาเปิดแผนที่ที่เขาเตรียมเอาไว้แล้ว ที่นี่ไง ที่ที่ไม่ค่อยมีคนไป แถวแถวชายหาดลับ จะได้พักผ่อนจริงๆไง ชบาหัวเราะนิดๆ แต่ในใจกลับรู้สึกอบอุ่นจนแทบละลาย ดีค่ะ งั้นไปกันเถอะ เธอตอบด้วยรอยยิ้มเมื่อมาถึงทะเล ทั้งสองคนก้าวลงมาจากรถที่ท่าทางห่างไกลจากผู้คน ชายหาดเงียบสงบ น้ำทะเลใสสะอาด ท้องฟ้ากว้างใหญ่ ไม่มีที่สิ้นสุด ที่ที่ฉันอยากพาเธอมานาน ภูมิยิ้มแล้วจับมือของเธอเดินไปตามชายหาด เสียงคลื่นกระทบฝั่งเป็นเสียงเบาๆในอากาศร้อนๆ และลมทะเลที่พัดเย็น ชบามองภูมิไปด้วยยิ้มให้เขา จริงๆแล้วฉันเคยฝันว่าถ้าฉันได้มีคนที่รักและรักฉันเหมือนในหนัง ฉันจะพามาเที่ยวที่นี่ ชบาบอกเสียงแผ่วๆ ภูมิหยุดเดิน หันมามองเธอแล้วยิ้มอบอุ่น และวันนี้มันก็เป็นจริงแล้วนะ เขาพูดแล้วโอบเธอจากด้านหลัง ทั้งสองยืนกอดกันกลางทะเลที่สวยงาม รู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง แค่มีเราแค่สองคน ในคืนนั้นหลังจากดินเนอร์ใต้แสงดาว และนั่งคุยกันในบังกะโลเล็กๆ ภูมิชวนชบานั่งเคียงข้างกัน มองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงดาว ดวงดาว ชบา เขาพูดเสียงเบา อะไรเหรอ เธอหันไปมองเขา หลังจากเรียนจบ เราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะ ชบานิ่งเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะพยักหน้าช้าๆ รอยยิ้มบางๆ ปรากฏบนริมฝีปากของเธอ อืม อยู่ด้วยกันตลอดไป ภูมิยิ้มกว้างขึ้น แล้วกอดเธอแน่น จริงๆ แล้วฉันมีแผนจะขอเธอแต่งงาน เร็วๆนี้ด้วยนะ เขากระซิบเบาๆ แต่งงานเหรอ ชบาตาโตขึ้น แต่ก็ยิ้มออกมา นี่นายคิดจริงๆ ใช่ไหม จริงสิ ฉันรู้ดีว่า เธอคือคนที่ฉันอยากใช้ชีวิตด้วยในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเจออะไร เราจะสู้ไปด้วยกันนะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่ก็แฝงไปด้วยความหวาน ชบาหัวเราะน้อยๆ ก่อนจะตอบกลับ ตกลงนะ ฉันจะอยู่ข้างๆนายตลอดไป และในคืนนั้น ภายใต้แสงดาวทั้งคู่ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ด้วยความรักที่เต็มเปี่ยมในหัวใจ แค่มีเราทุกอย่างก็เพียงพอแล้ว